สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะกลับมาพบกับคุณครูจูนอีกแล้วนะคะในวันนี้ หลายคนสงสัยว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องไตรยางศ์นะคะ หลายคนสงสัยว่าครูจูนคะไตรยางศ์มันคืออะไรคะ มันเป็นแบบไหนคะ แล้วมันต้องเรียนอะไรยังไงคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับนักเรียนทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ มาดูนะคะ ไตรยางศ์คือ การแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษร 3 หมู่นั่นเองนะคะ อักษร 3 หมู่แบ่งเพื่ออะไร ทำไมเราถึงจะต้องแบ่งให้มันเป็น 3 หมู่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำ ผันคำก็คือ ใช้ในการผันวรรณยุกต์นะคะ เอกโทตรีจัตวานั่นเองนะคะ เพราะอักษร 3 หมู่แต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และสุดท้ายเลยก็คืออักษรต่ำนั่นเองนะคะ มาดูต่อเลย อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ 11 ตัวเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ 11 ตัว นี่ 11 ตัว จำไว้ให้ดีนะคะ มี 11 ตัว 11 ตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลย ขอไข่ค่ะ ขอขวด ชอชิง ทอถุง ทอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอเสือ สอฤาษี หอหี นี่ มีทั้งหมด 11 ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่า เอ๊ะ มันจำยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูหลักการจำอักษรสูงเลย เขาบอกว่าการจำก็คือ มาดูเลย ผอผึ้งก็คือผี ผี ฝาก ฝากก็คือฝอฝา ถุง ถุงก็คือทอถุงกับถอฐาน มีเสียงเหมือนกันใช่ไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้าว ข้าวก็คือขอไข่กับขอขวดนะคะ ส่วนคำว่าสาร สารนี่ก็คือสอศาลาสอฤาษีแล้วก็สอเสือนะคะมันเป็นสอเหมือนกันนะคะต่อไปให้ให้ก็คือหอหีบ ฉันก็คือชอชิงอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ1 2 3ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เด็กๆพอจำได้ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าอักษรสูงนะคะอักษรสูงจะมีทั้งหมด11ตัวนะคะจำให้ได้นะคะ11ตัวนี้ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ เรามาดูต่อไปเลย ต่อไปก็คือจะเป็นอักษร กลางอักษรกลาง มีทั้งหมด9ตัวอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวนะคะ9ตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าไอ้9ตัวเนี่ยมีอะไรบ้างตัวแรกเลย กอไก่ จอจานดอเด็ก ตอเต่าดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ครบหรือยังเอ่ย9ตัวครบพอดีเลยเดี๋ยวเราทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะมีตัวอะไรบ้างมี กอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชฎาตอปะตักบอใบไม้ปอปลาออ่างจำ ได้ไหมจำได้ไหมเอ่ยถ้าจำไม่ได้ครูจูนมีหลักในการจำดังนี้ค่ะ มาเจอกันและกับหลักการจำอักษรกลาง อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวนะเมื่อกี้นี้ มีทั้งหมด9ตัวนะคะ9ตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยดูหลักการจำก่อนนะหลักการจำนะคะก็คือไก่จิกเด็ก ตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งจำได้ไหมมาดูก่อนนะคะไก่ แทนด้วยกอไก่เห็นไหมคะกอไก่ เดี๋ยวเราไม่เห็นเดี๋ยวครูจูนจะดูให้นะคะ ไก่ก็แทนด้วยกอไก่ จิกก็แทนด้วยจอจาน เด็กก็แทนด้วยดอเด็กกับดอชฎาเพราะออกเสียงดอเหมือนกันนะคะ ต่อไปตอเต่า ตอเต่าคำว่าตายใช่ไหมคะ ตายก็ออกเสียงตอเต่ากับ ตอประตักนั่นเองนะคะ ต่อไปบน บนก็คือบอใบไม้ ก็คือแทนค่าด้วยบอใบไม้ ส่วนปากก็คือ ปอปลา และโอ่ง โอ่งก็คือตัวออ่างนั่นเองนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว 9 ตัวได้แก่ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง 9 ตัวพอดีเลย ท่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็กตาย บน ปาก โอ่ง มีทั้งหมด 9 ตัว ถ้าเห็นอักษรดังนี้ แสดงว่า อยู่ในอักษรกลางนั่นเองนะคะ เมื่อกี้อักษรสูงมีกี่ตัว อักษรสูงมีกี่ตัว ติ๊กตอก ติ๊กตอก อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวใช่ไหมคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ส่วนอักษรกลางก็คือ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็กตายบนปากโอ่ง มีทั้งหมด 9 ตัว เราผ่านมาแล้ว 2 อักษรแล้วนะคะ อันแรกเลยก็คืออักษรสูง อันที่2ก็คืออักษรกลางนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลย ต่อไปเป็นอะไรนะ มีสูงกลางแล้วก็ต้องมี ดีนะ มีอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำ มีเยอะที่สุดเลย อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว 24 ตัวเน้นๆเลยนะคะ เอาสีฟ้าแล้วกันเนาะ 24 ตัวอยู่ข้างๆกับพี่หมีแบร์นะคะ 24 ตัว ถ้าเห็น 24 ตัวแสดงว่าเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อเลย มีตัวคอควาย ตัวอะไรคะ คอคน งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง อะไรเอ่ย ทอผู้เฒ่า ทอนางมณโฑ นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน และฟอฟัน จบหรือยัง ยังไม่จบนะคะ เพราะว่ามีตั้ง 24 ตัว ต่อไปเป็น พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก 24 ตัวครบแล้วนะคะ เอาครูจูนมันเยอะจังเลยอ่ะ หนูจะจำยังไงเนี่ย เด็กๆหลายคน คุณครูคะหนูจะจำยังไงเนี่ย มันตั้ง 24 ตัว หนูจำไม่ได้หรอก อ่ะจำไม่ได้ใช่ไหมคะ จำไม่ได้คุณครูมีเทคนิคในการจำดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลย อักษรต่ำแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ แบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ มาดูก่อนเลย อันดับแรกเลยก็คือ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ดูดีนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวกับอักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมีอะไรบ้างมาดูเลย อักษรต่ำเดี่ยวจะมีทั้งหมด 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา 10 ตัวนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อักษรต่ำเดี่ยวมี 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬานะคะ อันนี้ก็คือเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวมี 10 ตัวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมี 10 ตัว ต่อไปเป็นอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัวค่ะ ได้แก่ตัวคอควาย คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ฮอนกฮูกนะคะ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว อีกครั้งหนึ่งนะคะ 14 ตัวนี้ อีกครั้งหนึ่งนะ มีตัวคอควาย คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาแล้วก็ฮอนกฮูกนะคะ ทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งอักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัว อักษรต่ำคู่มี14ตัว ต่ำเดี่ยวมี10ต่ำคู่มี14นะคะจำให้ถูกต้องนะคะ เอ๊ะคุณครูคะมัน หนูจำไม่ค่อยได้เลยนะคะเด็กๆหลายๆคนก็อุ๊ยคุณครูหนูจะมีเทคนิคในการจำไหม แน่นอนค่ะครูจูนก็มีเทคนิคในการจำเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจำในอักษรต่ำเดี่ยวกันก่อนเลยนะมาดูค่ะเทคนิคการจำนะคะอักษรต่ำเดี่ยว มาดูเลยนะคะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะมาดู เขาแทนด้วยว่างูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก อีกครั้งหนึ่งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก อีกครั้งหนึ่งนะคะงูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก งูก็แทนค่าด้วยงองู ใหญ่ก็คือหอหีบ นอนก็คือตัวนอหนู อยู่ก็คือยอยักษ์ ณก็คือตัวนอเนน ริมก็คือตัวรอเรือนะคะวัด ก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลีก็คือตัวลอจุฬานะคะ โลกก็คือตัวลอลิงนะคะจำให้ถูกต้องงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอันนี้คือเป็นหลักการจำอักษรต่ำเดี่ยว ต่อไปมาดูอักษรต่ำคู่บ้าง อักษรต่ำคู่เขาบอกว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างฮ้อ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างฮ้อ พ่อก็คือตัวพอพานกับตัวพอสำเภา ค้า ตัวคำว่าค้าค้าก็คือคอควายกับตัวคอละคัง ฟันก็คือตัวฟอฟันนะคะทองทองก็คือทอทหารทอธงทอนางมณโฑทอผู้เฒ่า ทอทั้งหลายแหละนะคะก็คือทอง ซื้อก็คือตัวซอโซ่ ช้างก็คือตัวชอช้างกับตัวชอเชอนะคะหอก็คือตัวหอนกฮูกนะคะจำง่ายๆพ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างหอพ่อค้าฟันทองซื้อช้างหออันนี้คือหลักการจำในอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยวเอาใหม่ทบทวนอีกครั้งหนึ่งอักษรต่ำเดี่ยวก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำเดี่ยวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด10ตัว อักษรต่ำคู่พ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด14ตัว รวมกันเป็น24ตัวก็คืออักษร ต่ำนั่นเองนะคะหลักการจำง่ายๆให้นักเรียนนะคะจำให้ได้เลยนะคะจำให้ได้เลยนะคะว่า เดี๋ยวทวนก่อนอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัว ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลางก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมีทั้งหมด9ตัว อักษรต่ำมีทั้งหมด24ตัวแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดียวมีทั้งหมด10ตัวได้แก่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ส่วนอักษรต่ำคู่มีทั้งหมด14ตัวได้แก่พ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอจำได้ไหมคะ จำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรา ให้เด็กๆมาช่วยครูจูนหน่อยครูจูนมีเกมในการเล่นอยากให้เด็กๆช่วยครูจูนมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน กิจกรรมตอบได้ให้แต้มช่วยครูจูนหน่อยนะเด็กๆต้องช่วยครูจูนนะคะมาดูเลย อักษรกลางมีกี่ตัว อักษรกลางมีกี่ตัวนะอักษรกลาง อักษรกลางอักษรกลางครูจูนบอกว่าให้จำว่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมีทั้งหมด9ตัวใช่ไหม9ตัวนะถ้าใช่ไหนลองคลิกสิ9ตัวคลิกที่เลข9นะ1 2 3ตึ๊บ ถูกต้องไหมคะโอ้ถูกต้องนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ต่อไป ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อักษรสูงมีกี่ตัว อักษรสูงมีกี่ตัวนะครูจูนบอกว่าให้จำว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีทั้งหมดถ้าอักษรกลางมี9แล้วอักษรสูงก็ต้องมีทั้งหมด10เท่าไหร่อ่ะ10เท่าไหร่อ่ะลูก11ตัวเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราครูจูนตอบก่อนนะ11ตัวติ๊ก เย้ถูกต้องนะคะถูกต้องเลยอ่ะ เขาบอกว่า อักษรต่ำ มีกี่ตัว อักษรต่ำมีกี่ตัวครูจูนเคยบอกไว้ว่าอักษรต่ำนะคะเราแบ่งแยกเลยอักษรต่ำต่ำเดียวมี10อักษรต่ำคู่มี14เอามารวมกันเป็น20เท่าไหร่24ตัวใช่ไหมคะโอ้ยง่ายมากตอบเลย24ตัวไม่ใช่25นะคะตอบ24ตัวติ๊กลงไปว้าวเราตอบถูกทั้งหมดกี่ข้อแล้วคะนักเรียน3ข้อแล้วนะคะลูก3ข้อแล้วนะ ต่อไปลูก จากภาพ อยู่อักษรหมู่ใด มันเป็นภาพอะไรคะภาพอะไรลูก ภาพของปากกานั่นเองปากกา ขึ้นต้นด้วยปอปา ปอปาอยู่ในอักษรสูงไหม ใช่ไหม ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีปอปาไหม ไม่มีตัดทิ้งมาดูอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งปาก แสดงว่าปากกานี้ต้องอยู่ในอักษรอะไรคะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะปอปาอยู่ในอักษร กลางนั่นเองนะคะโอ้เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จากภาพอยู่อักษรหมู่ใดเดี๋ยวเรามาช่วยครูจูนกันก่อนเลยนะคะมาดูก่อนครูจูนชอบเลข4กดเลยตึ๊ก รูปอะไรอ่ะอุ๊ย มีแปรงสีฟันด้วย ตึ๊ก กดไปเรื่อยๆเลยรูปอะไรนะรูปอะไรนะ ตึ๊กตึ๊ก รูปฟัน ฟัน for fun อักษรสูง ผีฝากถุง ข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน for fun นะ for fun ใช่ไหม อักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมีไหม ไม่มีแสดงว่าอันนี้จะต้องอยู่ในอักษร สูงนั่นเองนะคะโอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้ครูจูนในครั้งนี้นะคะ ต่อไปเลยนะคะต่อไป ต่อไปนะ ตึ๊บ จากภาพอยู่อักษรหมู่ใด ถอถุง ถอถุง อยู่อักษรกลางหรือเปล่าใช่ไหมไม่น่าใช่นะ อยู่ในอักษรสูงไหมผีฝาก ถุง แสดงว่าต้องอยู่ในอักษรสูงนั่นเองนะคะ อักษรกลางไม่ใช่นะลูกตัดออกเลยต่อไปจากภาพอยู่อักษรหมู่ใดตึ๊กกดดูเลยอ้าว รูปอะไรคะลูกใครตอบได้บ้างเนี่ย อยู่ นอนเนนนอนเนนนอนเนนอักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัวใช่ไหมท่องสิงูใหญ่นอนอยู่ณ ฮะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มีตัวนอนเนนไหมมีตัวนอนเนนไหมอักษรต่ำคู่พ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอไม่มีตัวนอนเนนแสดงว่านอนเนนก็คือตัวอักษรต่ำเดียวนั่นเองนะคะ ต่ำคู่ใช่ไหมไม่ใช่มันก็จะหายไป นะคะ มาดูเลยต่อ ต่อไปนะ จากภาพอยู่อักษรกลางใช่หรือไม่ใช่ไหม อักษรกลางไหมกอไก่ใช่นะคะ ต่อไปจากภาพอยู่อักษรต่ำใช่หรือไม่ ดู จากภาพนี้มันใช่อักษรต่ำไหมคะ ไม่ใช่มันคืออักษร สูงนั่นเอง ต่อไปนะคะ จากภาพอยู่อักษรสูงใช่หรือไม่ สูงไหม สอเสือ ใช่ไหมคะสอเสือผีฝากถุงข้าวสารใช่ โอเค ไม่ใช่นะคะอันนี้ตอบใช่ถูกต้องแล้วต่อไป นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะคุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้นักเรียนทุกคนนะคะจำได้ว่าไตรยางศ์อักษรสามหมู่มีอะไรบ้างให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะคะเรื่องการผันวรรณยุกต์ในอักษรสามหมู่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจูนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบ ขออภัยณ แห่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย